สวัสดีครับอยู่กับช่องโกรถไถฟอร์ด สวัสดีครับพี่เหลา
ครับ
พี่เหลาไปไหนวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเจ้าบ่อทองเป็นงี้เหรอ ฮะ เจ้าบ่อทองเอ็กซ์ทำไมเป็นอย่างนี้
แรงเกินพี่
แรงใช่ไหม โอ
ต้องตัดกำลังลงซะหน่อย
้ จะบอกเงินก็เคยเป็นแล้ว
ไอ้ก่อนมันจะเป็นไม่ได้ยินเสียงดังกรึ๊กสงสัยมันรูด
เหมือนกันกรึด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 ตอนใส่เกียร์
ไม่มันเป็นตอนเวลาถอยดังกรึ๊กเดียวแหละโอ้โหหอนเลยอ๋อ
ใช่ไหม หอน
หอนยาวเลย แล้วผมก็ดับเครื่องเลย
แต่ตัวนี้มันไม่เหมือนของผมอะไรเพราะเกียร์ของผมมันอยู่ข้างบนทุกเฟือง
อืม
มันเป็นสามห้องห้องเครื่องห้องเกียร์แล้วก็ห้องเฟืองท้าย ลูกปืนมันโยกกระเป๋าเอ็กลองโยกลูกปืนนี่ เป็นลูกปืนนี่ไม่โยกแก้บ่ ฮะ ไอ้ที่ช่างว่าลูกปืนนี่มันโยกยี่บ่มันแกว่านี่
ครับ
เจ้า
ฮะ อะไรนะ
นี่ครับโอ้มันกินตัวนี้จนวะ เล่นตัวได้นิดนึง เจ้าบ่อทอง จัดไป นี่ครับเครื่องแน่นๆเลย รอไหล เจ้าบ่อทอง จานไฟวิน เกียร์ชัตเทิล เรารอนะเรา4630เจ้าบ่อทอง ช่างดำมารื้อ 2-3 วันแล้วครับนี่ รอไหล อะไรค่อนข้างหายากครับ ครับ เจ้าบ่อทอง ซีนติงหมดได้บ้านไหม ซีนซื้อมาใส่ได้ไหม
ได้
นี่ยะ
ผมวัดดูแล้วได้อยู่
ฟันนั้นมัน
เกณฑ์มัน26
บอกเพราะมันเบี้ยวเนาะมันก็เลยวัดยากบอก
ก็พอดีแหละ
เพราะว่ามันเบี้ยวมันเลยวัดยากเนาะ มันเบี้ยวนะมันเลยวัดยากเลยนะ แม่งเสาอำเภอมีอยู่ร้านเดียว <laughs> วิ่งไงหมดน้ำมันเป็นร้อยแต่ค่าซีนอะไร50 บาท <laughs> ซีน50 บาท โอ้ ดีนะที่ หาเจอ ซีนนิดเดียว50 บาท วิ่งสามอำเภอไม่มีขาย เกาะโบด้วย เดี๋ยวจะเกาะโบ เดี๋ยวมาดูตอนที่ช่างมาประกอบเสร็จละกันเจ้า บ่อทอง สวัสดีครับ